สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ ราชสิงห์นะคะ เลขที่ 13 นะคะ จากมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะ หลักสูตรนะคะป.บัณฑิตนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของหัวข้อประวัติความเป็นมานะคะ ในด้านของการแพร่นะคะกระจายนะคะ เกี่ยวกับการจำลองนะคะ ความพยายามที่จะมีการเลียนแบบหรือว่าความเป็นจริงของการแพทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งจากที่ ได้มีการสืบค้นข้อมูลนะคะก็คือหากกระบวนการการจำลองนะคะมีการสอดคล้องเกี่ยวกับข้อมูลทางผู้วิจัยนะคะหรือว่าจะเป็นในเชิงของ ทางทฤษฎีนะคะหรือว่าจะเป็นการแพร่กระจายนะคะคำนึงถึงความเป็นไปได้มาก หรือ เป็นผลเกี่ยวกับชุดของกฎนะคะแห่งธรรมเกี่ยวกับการแพร่กระจายการจำลองนะคะลักษณะของภูมิศาสตร์นะคะนอกจากนี้นะคะก็คือจะมีความสำคัญนะคะในการพิจารณานะคะยอมรับเกี่ยวกับนวัตกรรมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะนักวิจัยนะคะในการแพร่กระจายทางสังคมหรือว่าวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีทั้งการตลาดนะคะแล้วก็มีทั้งรัฐศาสตร์นะคะคือเป็นเกี่ยวกับปัจจุบันด้วยนะคะดำเนินการนะคะวิจัยหรือว่าตรวจสอบนะคะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะหรือว่าวิจัยในการกระจายนะคะเป็นหลักคำสอนประกอบการศึกษานะคะการแพร่กระจายอื่นๆนะคะรวมไปถึงทางด้านของสังคมวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมียุคของสังคมวิทยาชนบทนะคะแล้วก็สังคมวิทยาการแพทย์นั่นเองค่ะซึ่งสืบเนื่องมานะคะก็จะมีสาธารณสุขนะคะหลังจากทศวรรษที่ 1960 นั่นเองค่ะแล้วต่อมาจากนี้นะคะในการสืบค้นข้อมูลนะคะก็จะมีการ เกี่ยวกับผู้ที่เข้าร่วมนะคะแล้วก็อยู่ในอาณาเขตนิคมนะคะของกองทัพเนี่ยที่มีทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ใกล้เคียงหรือว่ามี ประวัติความเป็นมานะคะก่อนมาจากหน้านี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงการเข้าร่วมเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็มีกลยุทธ์นะคะของชาวอังกฤษที่มีความรู้สึกผิดนะคะต่อการรักษามวลชนของชาวอินเดียอีกด้วยนะคะ จากการศึกษาในครั้งนี้นะคะก็คือ มีการศึกษาเกี่ยวกับกลยุทธ์ของคานธีนะคะแล้วก็การนำมาประยุกต์ใช้กับการความ ไม่เท่าเทียมนะคะแล้วก็รวมไปถึง ทางเชื้อชาติของทางอเมริกาอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็คือ เมื่อมีการรวมตัวหรือว่ารวมกลุ่มกันแล้วนะคะก็เกิดการมีกิจกรรมหรือว่าข่าวต่างๆนะคะมีการควบคุมนะคะแล้วก็ไปการแพร่กระจายทางสื่อโทรทัศน์นะคะแสดงให้เห็นถึงชาวอเมริกันเนี่ยที่มีความรุนแรงหรือว่าโหดร้ายมากยิ่งขึ้นนะคะทางชาวแอฟริกาอเมริกันนะคะก็จะมีการถูกห้ามนะคะในการสิทธิหรือว่ากฎหมายต่างๆนะคะของ ในสื่อของการแพร่กระจายทางด้านโทรทัศน์นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการสาธิตการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็เป็นในรูปแบบของการ จำนวนของรูปแบบการออกนวัตกรรมนะคะหรือว่าจะเป็น ในกรณีที่มีการอุดมศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะนอกจากนี้นะคะมหาวิทยาลัยนะคะได้เข้าร่วมโครงการหรือว่าผลสัมฤทธิ์ในด้านของ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีการลงทะเบียนนะคะก็จะมีการเชื่อมต่อนะคะจากมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็มีการเชื่อมต่อจาก กฎหมายต่างๆนะคะในด้านต่างๆเพื่อที่จะเข้ามาเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นอาสาสมัครในด้านนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็คือ เมื่อมีการสมัครนะคะจากการทำการแพร่กระจายนะคะทางมหาวิทยาลัยก็จะมีโครงการนะคะที่ชื่อว่า Freedom นะคะ Summer นั่นเองค่ะซึ่ง Freedom Summer เนี่ยก็จะเป็นนักสังคมวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้มาจาก แม็กซ์อาดัมนะคะจาก 20 ปีที่ต่อมาจากนอกจากนี้นะคะการทำวิจัยหรือว่าประวัติศาสตร์ที่หน่วยงานนะคะที่เก็บอย่างถาวรนะคะรวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะคะแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยเข้าร่วมถึง 720 คนด้วยกันค่ะแล้วก็มีอาสาสมัครต่างๆนะคะที่เข้าร่วมเนี่ยที่อื่นๆนะคะอีก239 คนด้วยกันค่ะในการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะก็คือการสัมภาษณ์นะคะในทั้งเชิงลึกนะคะแล้วก็รวมไปถึงการทำโครงการเนี่ยก็จะมีจากผู้ที่เข้าร่วมก็จะต้องมีการถอนผู้เข้าร่วมนะคะจำนวนนะคะก็คือ 80 คนนะคะจากการเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือ ผู้ที่เข้ามา ตั้งชื่อนะคะโดยการตอบ ความสัมพันธ์ทางเครือข่ายทางอ้อมเหล่านี้นะคะก็จะมีนักเรียนนักศึกษานะคะของมิสซิสซิปปีนะคะที่มีการลาออกจากตรงนี้ไปนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวแปรนะคะในการเคลื่อนไหวในด้านของการแข่งขันระยะทางของมิสซิสซิปปีเนี่ยวิทยาลัยใหญ่นะคะในลักษณะหรือว่าเป็นส่วนบุคคลอื่นๆเนี่ยก็จะมีการ เป็นทั้งชายอายุมากขึ้นนะคะแล้วก็มีบทบาทในขององค์กรนะคะในมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะรวมไปถึงการถอนตัวต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นภายในนี้อย่างมากมายนะคะแล้วก็มีการพูดถึงนะคะของหน่วยของ NRSNCC นะคะก็คือเป็นคณะกรรมการการประสานงานของด้านความรุนแรงนั่นเองนะคะที่เกิดขึ้นมานะคะก็มีการศึกษาภารกิจในเรื่องของตรงนี้นะคะให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะก็คือการแพร่กระจายของนวัตกรรมหรือว่าวิดีโอนะคะ ตรรกะของกระบวนการทางสังคมเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงของด้านเครือข่ายและก็บุคคลนะคะที่เข้าร่วมด้วยการจัดปี 1964 นั่นเองค่ะต่อมานะคะนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีการสร้างสังคมการผ่านสื่อระหว่างบุคคลกับบุคคลอื่นนะคะแล้วก็มีความสำคัญเป็นพิเศษนะคะการ ขาดความ ในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงการกระจายนะคะในช่วงของภาคฤดูร้อนนะคะในปี 1964 ด้วยกันค่ะต่อมานะคะของชาวมิสซิสซิปปีเนี่ยก็จะมีโรงเรียนที่เป็นระบบเพื่อ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะในด้านแล้วก็จะมีด้านการประท้วงนะคะในการจัดระเบียบการแนวโน้มประเพณีนะคะจาก จากการสืบค้นหรือว่าในตารางนะคะเราก็จะมียกตัวอย่างให้เห็นนะคะก็คือเป็นประเภทของหน่วยงานการวิเคราะห์การเผยแพร่การตีพิมพ์นะคะเป็นประเภทบทวิจัยนะคะหรือว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือ จากบุคคลหลายบุคคลนะคะนักวิจัยหลายบุคคลเนี่ยได้กล่าวกันไว้นะคะแล้วก็เคลลี่และก็พร้อมคณะเนี่ยเขาก็จะมีสมาชิกแล้วก็สังคมเนี่ยก็จะให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปอีกนะคะคือเป็นความที่ต้องมีผู้นำนะคะเห็นเป็นลักษณะนะคะแล้วก็เป็นในด้านของสมาชิกนะคะแบบสากลนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมช่องทางการสื่อสารเนี่ยในการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายระหว่างสมาชิก2สมาชิกด้วยกันนะคะมากกว่านอกจากนี้นะคะเครือข่ายการเชื่อมโยงของบุคคลหรือองค์กรนะคะก็จะมีเครือข่ายต่างๆที่ให้เห็นนะคะแล้วก็อัตราการยอมรับของนวัตกรรมทางฐานของสังคมเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอีกตารางหนึ่งนะคะที่เราเข้าไปสืบค้นมานะคะจากการวิจัยการเผยแพร่นะคะก็จะมี8ประการหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะคะร้อยละนะคะโดยการสรุปโดยหนังสือประเภทนี้นะคะก็อาจจะมีอยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์การวิจัยต่างๆนะคะแล้วก็มี การกระจายเผยแพร่นะคะในของการสื่อสารแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะรวมไปถึงนะคะสื่อมวลชนและก็สมาชิกในระบบสังคมนะคะเป็นตัวแทนนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆนะคะในด้านของการวิจัยนะคะหลังจากนั้นนะคะ ทรัพยากรทางเศรษฐกิจของหมู่บ้านนะคะมีความสำคัญนะคะน้อยกว่าในการอธิบายอัตรานะคะของในหมู่บ้านเนี่ยมีการกระจายสื่อสารหรือว่าได้รับข้อมูลแบบนี้มานะคะแล้วก็การแพร่กระจายของเมล็ดพันธุ์ลูกผสมนะคะในการ ที่อยู่ที่ชาวไอโอวานะคะชาวนาที่ทั่วไปนะคะก็จะได้ยินนะคะเกี่ยวกับ เมล็ดพันธุ์นะคะการปลูกนะคะหรือว่าจะเป็นของ พนักงานชาย ที่เกี่ยวกับการขายเชิงพาณิชย์นะคะแล้วก็เป็นช่องทาง